เอากลับนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพรจ้า
โอ้ยไม่เจอกันนานเนาะพระอาจารย์เนาะ
ไม่เกินเจอกันนาน
โอ้เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้จำพรรษาอยู่ที่วัดเดิมใช่ไหมหรือว่าธุดงค์ไปอีกครับผม
ก็วัดเดิมนั่นแหละก็วัดกับวันอาจารย์ใหญ่นั่นแหละ
โอ้ยังอยู่ที่เดิมเนาะ
ที่เดิม
ครับ เป็นไงครับเลขสูตรเรางวดหลายงวดที่ผ่านมา
อันงวดที่แล้วเนี่ยวิเคราะห์ได้อย่างนี้มันจะเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง
ครับครับ
ทำไปทำมาทำมาทำไป
อ่า
มันจะมีอยู่63 69 68เป็นอย่างนี้ไหม
อ่า
ผลออกมา63 36โอ้โหเสียเลย
โอ้ ก็คือว่าเป็นเลขสูตรคำนวณเหรอครับอาจารย์
ก็ถูกคำนวณนั่นแหละ
ทำมากี่ปีแล้วครับนี่
ก็เรื่อยๆแหละเรื่อยๆ
ไม่อาจารย์ทำสูตรนี้มากี่ปีแล้วครับ
มันก็ทำมาหลายปีอยู่แล้วสูตรเนี่ย
อืมถึง10 ปียังอาจารย์
คนแล้ว
โอ
จะ
้
อยู่ที่ว่าอัน สูตรถ้าสูตรมาตัดมันก็มันเดินต่อก็ โอเคถ้าสูตรมันมาตัดผิดมันก็ไปเลยไง
ส่วนมาก
เราก็ไม่รู้ว่าสูตรไหน มันจะผิดเนาะเรามาคัดออกเนาะ
ส่วนมากของอาจารย์นี่จะเน้นบนหรือล่างครับ
บนคือบนล่างคือล่างแยกกันเลยนะถ้าจะทำอ่ะ
บนคือบนล่างคือล่างส่วนมากสองตัวหรือว่าสามครับอาจารย์ครับ
สองตัวนะส่วนมากจะเน้นแต่สองตัวแต่สามตัวไม่เน้น
โอ้ ครับ งวดที่แล้วก็36เนาะอาจารย์เนาะ
ว่าคนที่แล้วคือว่าเข้า36
แล้วงวดก่อนๆนั้นถูกบ้างไหมครับ
ก็ถูกอยู่แต่ว่ากัน ประกบไม่ค่อยเข้าหรอกแต่ว่าคาดการถูก
ฮะ
มันคาดการยังไงก็จะพูดให้ฟัง
ครับ
เลขล่างมันจะมีแต่สูงกับต่ำอย่างนี้ตลอดมาเลย
ครับ
อันใช่ว่าอันหลักหน่วยต่ำงวดต่ำมันจะออกสูงอย่างนี้นะ
ครับ
มันงวดนี้ถ้าเป็นคือเก่าเด้อ อันสองกับหนึ่งจะหายไปเลยล่าง
ก็คือว่างวดนี้ล่างสองกับหนึ่งนี่คือไม่มีเหรอครับ
ไม่มีอันที่งวดก่อน89มาออก221มีไหมล่ะ89ไม่มีเลย
ครับ
มันเป็นมาตั้งแต่เดือนมกราคมมานี้มาตลอดมาเลย
อืมตั้งแต่
คืองวดต่อมามัน จะไม่มีตลอดมาเลยไหมปีนี้ทั้งปีแล้วจะเป็นแบบนี้แหละ
ก็คือว่าปีนี้ทั้งปีนี่ยังไม่หลุดเลยเหรอครับอาจารย์
เอาอันโอปอลองไปได้สติดูด้วยไม่เชื่อ
โอ
งวด้ที่แล้วมันออก61แล้วต่อมามันมี6กับ1ไหมไม่มีเลย
ครับ
กลับสนิทเลยแม้แต่บนมันก็ยังไม่มีเลย
งวดนี้ดับสี่เหรอครับอาจารย์
ที่ งวดนี้อัน2กับ1ถ้ามันเป็นคือเก่า มันก็จะหายไปเลย2กับ1นี่
อ๋อก็คือดับสองกับหนึ่ง
ถ้าสำหรับมันผิดก็ไม่เกินงวดแต่ปีนี้มันถึงสิ้นปี
โอ้ อันนี้ดับสูตรของอาจารย์เนาะแต่ว่ากองสลากมันก็ไม่ดับเนาะอาจารย์เนาะ
นี้ ไม่กองสลากไม่ดับเราดูตามสถิติหวยออกมาไง้
โอ สถิตินะครับ
สถิติปีนี้นะไปไล่ดูนั้นไม่ใครไม่เชื่อไปไล่ดูไม่เชื่อ
โอ้ครับผม
ก็ออกแบบนี้แหละ อันงวดนี้หลักสิบจะต่ำหลักงวดจะสูงนะเลขล่างนะถ้ามันคือเก่านะ
ครับเอาทีนี้เลขอาจารย์คำนวณไว้หรือยังครับผม
คำนวณไว้แล้ว
บนวิ่งอะไรครับ
มันรู้สึกว่าจะเป็น9แหละ
วิ่งเก้าเนาะ
มันมีแต่9ไหมเอาทำออกมาไหม
โอ้ มีจับคู่ไหมครับอาจารย์ครับบนครับ
บอกคู่เดี๋ยวจะทำรวมแล้วมัน ช่วยเป็นแนวทางมันจะมี อัน6996
6996นะครับ
ตรงนี้กับเลขดังช่วยละ5995อย่างเงี้ย
5995
แล้วก็6886
5995แล้วก็6886
นี่ตัวกัน6886แต่เธอเนี่ยอันคิดว่ามันตัดว่าครับมันจะมี9มากกว่า68นะ
ครับ
แต่ถ้าว่าที่ถ้าจะเป็นนั่นนะ ถ้าจะว่าเลขตามมาดูเรา6มันจะแรงนี่
งวดนี้เหรอครับ
เน้นถ้าจะเน้นก็ลองเน้น6 6 9 9 6ลองดู
เน้นคือ69เนาะอาจารย์เนาะ
ตัวรองคือ68
ตัวรองคือ68อันนี้คือบนเนาะอาจารย์
อันนี้มันคือบนมันบนล่างนี่มันเนี่ย
ล่างเดี๋ยวผมเตรียมปากกาแป๊บหนึ่งเอาล่างครับผม
ยังปากกาไว้
ล่างครับ
เอาล่างทำไว้อย่างนี้นะ มันจะมีอยู่68
ฮะ
68
เอ้ามันตัวเดียวกับบนเลยเหรออาจารย์
ไม่มันก็ตัวกันไม่เสียหรอก กลับไป
68 68เนาะ
แล้วก็มันจะมี84
84
64
64
08
08
06
06ครับ
จบแล้ว
มีห้าหางนี่แหละครับอาจารย์
มันจะเอาได้หนึ่งมี68 84
ครับ ครับ
08
08ครับ
6อันแล้วก็04
04ก็มีเหรอครับ
04 04 04ตัวหนึ่งมันตัว04 06ก็บอกไปแล้ว 04มันมีแค่นี้แหละเลขล่างที่จะให้เน้น
ครับ อืมวิ่งอะไรครับนี่
วิ่งอะไรจี
ครับ
อันล่างขอออกตัวมันจะเห็นอยู่ 270ประเด็นมัน
หึ
ประเด็น270นี่มันหนึ่งตัวประเด็นมันน่ะแต่ไม่ได้อ้อกบอกไปวิ่ง
โอ มีสองมีเจ็ดมีศูนย์เหรอครับวิ่งเนี่ย
ประเด็นมันจะเป็นเด็ด มี2มี7มี0 มันก็จะเป็น
อู้ทำไมมันหลายตัวเท่าไหร่
ก็โอปว่า
ครับ
มันจะไม่วิ่งศูนย์บ่เนี่ยมันมี08
วิ
0 08 04 06ไหมมันมากกว่าไหม
โอ้ งั้นวิ่งศูนย์ใช่ไหมอาจารย์
เอาไอ้นี่อันวิ่ง6กับ0ล่าง
ครับวิ่งหกกับศูนย์เนาะ
6กับ 0 6กับ0
ครับผม
เนี่ย
ตัวเด่นมีไหมครับอาจารย์ครับ
แล้วก็เด่นก็เด่นนี่แหละมันก็พวกนี้แหละเน้นได้เลยเนี่ย68 84 08 6 6 4 0 0 6 0 4นี่คือเน้นได้เลยไง
อ๋อเน้นคือเน้นทุกตัวเลย
เน้นทุกตัวเลยพวกนี้
โอ้คือล่างนี่คือเน้นทุกตัวนะครับ
เน้นทุกตัวพวกนี้
ครับมันมีโอกาสไหมที่ว่าล่างจะไปเป็นบนบนจะมาล่างอย่างเงี้ยอาจารย์
ถ้าเป็นตามจุดนี้จริงเลยคือล่างถ้าล่างก็คือล่างจนล่างมันถ้าล่างแล้วมันค่อยไปขึ้นบนนะมันหายไปเลยนะ
ก็คือว่าไม่มีโอกาสที่จะขึ้นไปหากันเลยใช่ไหมครับ
ส่วนมากน้อยที่สุดมันถึงขึ้นจะขึ้นไปบนนะส่วนมากนะแต่ว่าถ้า
อืมก็
ทำที่ต้องการก็ กระดอกขึ้นไปก็แล้วกัน
ครับโอ้มันก็ของมันไม่แน่เนาะอาจารย์เนาะ
มันไม่แน่เนาะ
ก็สามารถมาบนล่างก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ของเนี่ย
อืมอาจารย์เน้นก็มี69กับ68ใช่ไหมครับบนที่เน้น
69 68วันน่ะลองดู
โอ้ส่วนล่างนี่คือเน้นทุกตัว
เน้นนี่แหละ
ครับ ก็คือว่าหนึ่งปีนี่ยังไม่หลุดเลยนะครับสำหรับอาจารย์ปู่ริมปาวนะครับ
แต่ มันมีลูกศิษย์คนหนึ่ง
ครับ
แกเอาไปแล้วแกฝันเห็น อัน อาจารย์อีกองหนึ่งแกฝันวันดีดี
ครับ
อันพอไปดูมันก็ตรงกันแหละคือ6 8 6เนี่ยตรงกันพอดีเลยล่ะ
อื
อัน
ม
ที่จะพูดว่างวดที่แล้วที่ก่อนที่แกฝันเห็นนั่นรอ10ผลออกมาอยู่นั่นมีถูกตัวหนึ่งจริงไหมตำราฝันเขาไปดูไหมแต่ว่าแกไม่ได้ถือแต่ว่ามันออกอยู่ในตำราฝันเลยล่ะ
ครับ ครับ
มันตรงกันแต่ว่านี่ถ้าตรงกันคือ6 8 8 6นะลองดูเสี่ยงดู
ครับผม
นี่แหละเน้นๆดู6 8 8 6นี่แหละ
ครับเอาก็เป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
จ้าเป็นแนวทาง
เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นเลขสูตรนะครับ
จ้า เป็นเลขสูตร
ก็คือว่าหนึ่งปีนี่ปีนี้ยังไม่ทันได้หลุดเลยเหรอครับอาจารย์
นะมันก็หลุดบ้างผิดบ้างนั่นแหละแต่ว่ามันเข้าตลอดมันก็ไม่ใช่
โอ
แต่ว่าเมื่อไป้ไง
แต่มีหลุดอยู่ใช่ไหมอาจารย์
มันก็มีหลุดอยู่
อ๋อที่ว่าอาจารย์บอกให้ผมกลับไปดูนี่คือสถิติอะไรครับที่ว่าปีหนึ่งไม่หลุดเนี่ยครับ
แต่ปีนี้ไปไล่ดูมันไม่เชื่อ อันไม่เชื่อไปไล่ดูว่ามาจอบกันกับอาจารย์พูดไหมเฉพาะปี67นะ
โอ
งวดต่อมาขนาดงวดนี้นะอันเลข3มันจะไม่ค่อยมาถึง3งวดมันมาแค่2งวด
้ ครับ
เฉพาะบนนะงวดที่แล้วมันออก 9 เนาะต่อมางวดที่3สำนักไหนก็เห็น9หมดออกมา
อ๋อเป็น
หงายหลังตั้มเลยไม่มี9สักสำนักเลย
ครับครับ
งวดก่อนกันมันออก0นะคนว่ามันจะมี0คนออกมาตายจะเขียดหมดไม่มี0สักอาจารย์เลย
อื
ถ้างวดนี้มันเป็นคือเก่าเนี่ย3คนจะหงายหลังตั้มมาคิดว่าบนนะ
ม ครับ เอา
เนี่ย
ยังไงอาจารย์ก็อันนี้เป็นเลขสูตรของอาจารย์เนาะ
เลขสูตร
ครับเลขสูตรเลขคำนวณนะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเดี๋ยวพา FC ดูตัวเลขก่อนนะครับ FC ครับเอาขอบคุณ พระอาจารย์มากนะครับผมสำหรับแนวทางเนาะครับขอบคุณครับ
จ้าเจริญพร จ้าเจริญพรโยมจ้า
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผมเดี๋ยวจะพามาดูตัวเลขกันเนาะคือ นี่นะฮะ ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของปู่อ้วนริมปาวนะครับผมครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเนาะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ